กาแฟเพิ่นก็ถือว่าเป็นธุรกิจสุดฮอตที่มีกระแสอย่างแรงต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าชาวบ้านที่ปลูกกาแฟบนเขาภูซางจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยกลับขายเมล็ดกาแฟได้ราคาหน่อย จนต้องปล่อยไร่ทิ้งค่ะ จุดประกายให้ลุงหวังค่ะ เพิ่นก็ได้ลุกขึ้นมาพัฒนาการคั่วกาแฟหม้อดินอินทรีย์ถิ่นภูซาง ให้มีเอกลักษณ์บ่เหมือนไผค่ะ เพื่อที่สิสร้างแบรนด์สร้างภาพจำและก็สร้างรายได้กลับคืนสู่คนในชุมชน รายละเอียดสิเป็นจังใดติดตามได้จากรายงานค่ะ
น้ำกาแฟอันหอมกรุ่นที่กำลังไหลผ่านกาแฟคั่วบดจากสองมือหนึ่งแรงแบบแมนนวล สกัดเอาสารที่ให้รสชาติดีเยี่ยมออกมาจากเมล็ดกาแฟ เป็นความตั้งใจของลุงหวัง นายจิรยุทธ์กองแก้ว ชาวบ้านภูทอง ตำบลสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ที่อยากให้ผู้ที่รักการดื่มกาแฟ สัมผัสได้ถึงความใส่ใจ ความจริงใจ และหอมละมุนไม่เหมือนใคร
เราลองทำให้ ให้ท้องถิ่นได้ได้ดูว่าเออ ลุงหวังไม่มีความรู้ยังขายได้เลย ลุงหวังก็เลยเริ่มทำการตลาดด้วยทำปีแรกก็ออก ออกบูธก็ดริปชิมฟรีครับไม่ได้ขาย ก็ชิมขึ้นป้ายชิมฟรีอย่างเดียวเสร็จแล้วก็มีคนกล้าเขาเดินไปชิมเพราะว่า ถ้าเราไปขายเลยเราอาจจะไม่ขายเพราะว่า หน้าหนวดๆแบบนี้กาแฟจะกินได้ไหมวะเขาก็คงคิดกัน ลุงก็บอกเออ เพราะว่าโดยปกติแล้วก็จะมีโรงทานนะครับที่ลุงไปเราก็ไปสไตล์แบบโรงทานนั่นแหละ ออกบูธก็เหมือนโรงทานก็ ดริปชิมฟรีครับ ก็มีคนเข้ามาชิมกาแฟเรารู้จักเรามาพูดคุยกับเราก็เออเป็นกำลังใจให้ลุงหวังได้ ได้กล้าพัฒนาต่อ
ก่อนที่จะมาเปิดร้านกาแฟ ลุงหวังมองเห็นว่าชาวบ้านที่นี่ปลูกกาแฟอินทรีย์บนเขาภูซางจำนวนมาก แต่ตลาดรับซื้อน้อยและให้ราคาต่ำ ลุงหวังจึงเกิดไอเดียทำกาแฟรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร ด้วยการคิดค้นนำหม้อดินเผาที่มีอยู่ในท้องถิ่น ทดลองทำเป็นเครื่องคั่วกาแฟที่ประหยัดค่าใช้จ่าย และยังทำให้ได้รสชาติที่ดี และมีกลิ่นหอมที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ลุงหวังได้สร้างห้องคั่วกาแฟหม้อดินอินทรีย์แบบออร์แกนิกโดยใช้อุปกรณ์เรียบง่ายที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ติดตั้งมอเตอร์ให้ทำงานด้วยระบบโซลาร์เซลล์ ฝาหม้อทำจากไม้ติดเครื่องวัดอุณหภูมิ ถังแก๊สติดเครื่องวัดแรงดัน และหัวแก๊สควบคุมเปลวไฟ ซึ่งทำให้ได้เมล็ดกาแฟคั่วหม้อดินทั้งแบบคั่วอ่อน คั่วกลาง และคั่วเข้ม แบบแมนนวลที่แสนอร่อย บรรจุในขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเมื่อคั่วกาแฟและสามารถส่งออกขายได้ ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรที่ปลูกกาแฟในท้องถิ่นให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
กาแฟคั่วหม้อดินลุงหวังก็ เป็นเป็น เป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรได้เดินตามได้ง่ายเพราะว่าหลังจากนั้นลุงหวังก็พาพี่น้องทำก็มีแบรนด์เป็นของตัวเองในในสวนนะครับก็มีหลายแบรนด์ ที่เป็นเขาทำเองแล้วก็ปลูกเองคั่วเองขายเองเนี่ยก็ ก็ได้เดินตามงานนี้ก็ถือว่า อ่ามันชัดเจนขึ้นครับ
แล้วลุงหวังรู้สึกยังไงคะที่เป็นแบบอย่างให้คนในชุมชน
ถึงถึง ก็รู้สึกก็ภูมิใจอยู่นะครับว่า คนคนตัวเล็กๆอย่างลุงเนาะ จะพา พาเดินเดินได้ขนาดนี้ก็ ดีใจอยู่ครับ ถึงมันจะน้อยนิดแต่ว่ามันก็ยัง ก็ดีกว่า ที่ ที่เราไม่ทำอะไรเลย
แม้ลุงหวังจะจบการศึกษาชั้นม สาม แต่ลุงหวังเชื่อว่าถ้าเรามีไอเดียก็สามารถประยุกต์ได้ ทั้งการปลูกเมล็ดกาแฟ การเรียนรู้คั่วบดกาแฟ การดริปกาแฟ การชงกาแฟให้หอมกรุ่น หรือแม้แต่การนำหลักวิศวกรรมมาประยุกต์ทำหม้อดินคั่วกาแฟแบบอินทรีย์ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ลุงหวังหมั่นหาความรู้เพิ่มเติม ลุงหวังเชื่อในเรื่องกล้าคิดกล้าทำ และตั้งเป้าขอจดทะเบียนให้กาแฟหม้อดินถิ่นภูซางเป็นสินค้า จี ไอ ให้คนทั่วไปได้รู้จัก และสร้างรายได้กลับคืนสู่คนในชุมชน อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพ กิ่งการก้งซุย เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงานจากจังหวัดหนองบัวลำภู
เอาเราต้องไปตามเด้
ค่ะ
น้องกิ๊กต้องไปตามชิมกาแฟหม้อดินลุงหวังเด้เป็นตาหอมของเราอยู่เด้เพราะว่ามันใส่หม้อดินคั่วหั้นนะเป็นตาเป็นเอกลักษณ์อยู่
อืม ค่ะ แม่น บ่เคยเห็นเดะแบบนี้เนาะ
ค่ะ เราต้องไป
ปกติเคยเห็นแต่หม้ออิหยังเกาะ
แม่นเป็นสแตนเลสเป็นเป็น
แม่น
เป็นทางยุโรปจักหน่อยดอกทางต่างประเทศเพิ่นอันนี้เป็นเราคิดค้นเองพร้อมนะคะน่าภูมิใจกับพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
เออ ค่ะ เออ